ครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สั้นมากๆเลยนะครับ แต่ก็มีประโยชน์นะครับ เบื้องต้นหมอจะมาเล่าถึงโครงสร้างง่ายๆนะครับ อันนี้คือกระดูกสันหลังนะครับ กระดูกสันหลังของเรานะครับ ตรงนี้เป็นกระดูกสันหลังส่วนที่เป็นต้นคอเรานะครับ ตรงส่วนนี้คือส่วนที่เป็นด้านหน้านะครับ อันนี้คือด้านหลังเห็นไหมครับ เห็นสปายแหลมๆตรงนี้นะครับ ทั่วๆไปแล้วเนี่ยถ้าเราสังเกตดูเนี่ยนะครับ มันก็จะมีช่องหรือรูใช่ไหมครับ ที่มีเส้นเหลืองๆเนี่ยออกมานะครับก็คือเส้นประสาทออกมาในแต่ละช่อง ที่เป็นข้อต่อของกระดูกสันหลังในแต่ละในแต่ละส่วนนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราอายุมากขึ้นนะครับ อายุมากขึ้น มันก็จะอาจจะมีเขาเรียกว่าเป็น เดือยของกระดูกหินปูนนะครับ ที่เป็นแง่งออกมาตามขอบตรงนี้นะครับ อาจจะมีหินปูนมาเกาะบริเวณตรงช่องช่องตรงนี้นะครับ ซึ่งหินปูนเหล่านี้มันก็จะมีเกิดขึ้นมาจากกระบวนการเสื่อมนะครับ เสื่อมของของอายุ เพราะนั้นเวลาที่เราไปเอ็กซเรย์นะครับ สมมติว่าเราปวดต้นคอหรือไม่ได้ปวดต้นคอก็ตามเนี่ย พอไปจับเอ็กซเรย์ปุ๊บเนี่ย เราก็จะพบว่าอ๋อกระดูกคอเสื่อมนะอ่ากระดูกคอเสื่อมเนี่ยมันก็จะมี การดูได้หลายๆอย่างใช่ไหมครับ แต่ว่าการที่มีเดือยกระดูกที่งอกออกมาเนี่ย เดือยกระดูกพวกนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่จะเป็นในเรื่องของเอ่อเกิดขึ้นในผู้สูงวัย ทีนี้พอเราสังเกตดูอีกอันหนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะมีนอกจากสีเหลืองที่คือเส้นประสาทที่เอ่อทะลุออกมานะครับ จากช่องตรงนี้แล้วเนี่ย มันจะมีสีแดงๆเห็นไหมครับนะสีแดงๆ อันนี้คือเส้นเลือดนะครับที่ไปเลี้ยง บริเวณส่วนต่างๆของบริเวณคอแล้วก็บริเวณศีรษะ ทีนี้ปรากฏว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยเงยหน้านะครับ คือเงยหน้าไปข้างหลัง หรือพอเงยแล้วเนี่ย หรือแล้วก็เราหมุนศีรษะ เงยแล้วก็บิดศีรษะ หรือแค่เงยอย่างเดียวเนี่ย จะพบเลยว่าไอ้เจ้าเดือยกระดูกที่มันเอ่องอกออกมาตรงบริเวณนี้มันจะไปเกาะกดทับนะครับ ไปกดทับเอ่ออาจจะเป็นมากหรือน้อยเป็นชั่วคราวอะไรก็แล้วแต่ กดเจ้าสีแดงก็คือกดเส้นเลือดเนี่ยนะครับ พอกดแล้วปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะวูบ นะครับ จะวูบ หรืออาจจะมาด้วยอาการมึนหัวบ้านหมุนได้นะครับ ซึ่งอาการเหล่านี้บางครั้งเนี่ย เราก็จะต้องไปเจอหมอหูใช่ไหมครับ เพราะว่าเราเกรงว่าจะเป็น ภาวะที่เกิดจากหูชั้นในนะครับ เช่นเรื่องที่หินปูนหรือที่เขาเรียกว่าเป็นน้ำในหูไม่เท่ากันอะไรประมาณอันนี้เป็นภาษาชาวบ้านนะครับ ทีนี้บางทีเนี่ย หมอหูก็อาจจะตรวจไปทุกๆอย่างเกี่ยวกับระบบหูแล้วเนี่ย อาการบ้านหมุนเนี่ยก็ ไม่ได้เกี่ยวกับเขาในบางกรณีนะครับ บางคนถึงกระทั่งไปเอ็กซเรย์สมองเลยว่าเอ๊ะเรามีก้อนอะไรในสมองหรือเปล่านะครับ หรือมีปัญหาเรื่องเส้นเลือดในสมองหรือเปล่าที่ทำให้มีอาการบ้านหมุนได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอีกภาวะหนึ่งนะครับที่ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือว่าเอ่อ ให้ละเว้นนะครับให้ละเว้นการเงยศีรษะ นะครับแล้วก็ในท่าที่เงยศีรษะแล้วก็อาจจะหมุนศีรษะหมุนหัวอะไรอย่างเงี้ยเงยแล้วก็หันไปหันมาอันเนี้ยมันจะยิ่งทำให้มีการกดเส้นเลือดตรงนี้ได้นะครับเออถ้าเงยศีรษะเนี่ยที่หมอไม่แนะนำให้ผู้สูงวัยนะครับห้าสิบปีขึ้นไปเนี่ยทำเนี่ยอย่างเช่นว่าเออไปสอยมะม่วงนะเงยหน้าสอยมะม่วงหรือไปหยิบหม้อกระทะที่แขวนอยู่ตามผนังอะไรในครัวนะครับหรือว่าไป สระผมนะครับสระผมแล้วก็ ในร้านในร้านทำผมอะแต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องเงยศีรษะนอนหงายและเงยศีรษะท่านี้บางคนเนี่ยทำให้บ้านหมุนเลยนะครับก็ต้องหลีกเลี่ยงอาจจะต้องสื่อสารกับ พนักงานว่าเออขอไม่ไม่เงยหัวนะครับเพราะว่าถ้าเงยหัวแล้วเนี่ยเราอาจจะมึนศีรษะแล้วก็เกิดบ้านหมุนแล้วก็บางทีลุกขึ้นมานี่วูบเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เตือนเตือนกันนะครับ